หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย ขาวไปหมดจ้า ขาวไปหมด ขาวไปหมดเลย ขาวไปหมดเลยพี่น้องจ้า หนาวแฮงพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้นนะ เก็บภาพบรรยากาศความหนาวเย็น ความเหน็บหนาวเข้ากระดูกมาให้พี่น้องเบิ่งจ้า ขาวเป็นฟ้าไปหมดเลยจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย